ขณะนี้ 7:37 น.นะมาติดตามข่าวเช้าเวิร์คพอยท์กันต่อว่ากันที่ episode 4 กันเลย
ค่ะ
เรื่องของศึกศักดิ์ศรี
อืม
ผมก็ขอยกตำแหน่งยิปมันเมืองไทยให้กับพี่ศรีชั่วคราว เนื่องจากว่าเมื่อวานนี้ มีคนเนี่ยเอาไปเปรียบเทียบ วิชาหมัดหยงชุนของปรมาจารย์ยิปมัน
ค่ะ
ซึ่งเป็น ครูเป็นอาจารย์ของบรูซลีอีกทีหนึ่งเนี่ยนะ ว่าเอ๊ะทำไมเนี่ยถ้ารับหมัดของพี่ศรีเนี่ยเหมือนกับในหนังเลยนะ
โอ้มีเทียบกันอย่างนี้เลย
เนี่ย จังหวะตอนที่ลุงศักดิ์เนี่ยต่อยมาปุ๊บคือหมัดยงชุนเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นมวยรับนะไม่ใช่มวยรุก
เหรอ
เขาจะเวลาคู่ต่อสู้เนี่ยชกเนี่ยยงชุนเนี่ยก็คือการรับแล้วก็สวนกลับ
อ๋อ
การรับแล้วก็โต้กลับ พี่ศรีก็เหมือนกันเนี่ยเขาทำออกมาเนี่ยเป็นท่าภาพนิ่งเนี่ยนะนี่แต่ละท่าเนี่ยคล้ายกับปรมาจารย์ยิปมันตอนที่รับหมัดของคู่ต่อสู้
อืม
เนี่ยจังหวะแต่ละท่าเนี่ย เขาบอกออกมาเนี่ยเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยนะ
เออรูปที่สองจากซ้ายนั่นคือไม่น่าเชื่อเลยนะท่าเหมือนเลยเนี่ย
ครับ นี่นะฮะ หรือว่าพี่ศรีเนี่ยแอบเรียนมวยหยงชุนมา
เขาก็บอกเขาก็ซ้อมชกเป้าอยู่
โอ้โหนี่นี่นี่
เนี่ยเห็นไหมภาพข้างล่างนี่เหมือนมากอะ
นี่ จังหวะการรับหมัดนี่
นิ้วมือยังเหมือนเลยอะ
นี่นะครับ นี่จังหวะ รับท่าเตะโอ้โหแต่ว่าตอนที่รับท่าเตะนี้รับไม่ไหวโดนเข้าชายโครงซ้าย
ค่ะ
นี่นะ
คือทำท่าจะรับหมัดแต่อีกฝ่ายใช้ลูกเตะ
ครับอันนี้เขาทำมาเนี่ยเขาเรียกว่าเอามาเปรียบเทียบแล้วก็มีบางคลิปมาเป็นคลิปภาพเคลื่อนไหว เขาบอกว่าเนี่ยเหมือนกับเกม Street Fighter เดี๋ยวไปดูหน่อย
อืม <laughs> อ่า
คนทำนี่ก็ช่างทำนะ แม่ทำซะแบบโอ้โหนี่ เหมือนเกม Street Fighter ยังไงอย่างนั้นเลยนะ
ค่ะ
แต่ย้ำนะไม่ใช่ว่าสนับสนุนความรุนแรงนะคุณผู้ชมฮะ เมื่อวานนี้อย่างที่บอกกับพี่แป๊ะน้องหยกนะ
อืม
ว่า
ตากผ้าไม่แห้ง
ตากผ้าไม่แห้งไม่รู้แสงไปไหนหมด
โอ้
แสงมันถูกดูด
<laughs>
ฮะ
ไปหมดเลย
ทำไมอ่ะใครไปเอาไปอ่ะ
มีคนหลายคนต้องการเอาแสงเนี่ยนะฮะไปใช้ส่วนตัว
เหรอ
แสงคนไปตากผ้าก็เลยไม่ค่อยจะมี
พี่แป๊ะ ไม่ได้เขาเป็นห่วงเหรอ
นะ
ไม่ได้ว่าเป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
บางคนก็โอ้อย่าให้พูดเลย
มีบางคนนี่ไม่ได้เป็นข่าวนานแล้วนะ
ครับ
จู่ๆมาเป็นข่าว
ใคร
คุณเก่งเกียร์อาเนี่ยจำได้หรือเปล่า
โอ้โหทำไมจะจำไม่ได้ก็ฉายานี้ได้มาจากรถเกยรถน่ะใช่ไหม
นายภัทรศักดิ์เทียมประเสริฐหรือเจ้าของฉายาเก่งเกียร์อา
ค่ะ
โพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก บอกว่าเนี่ยถึงพี่ศรีที่น่ารัก รู้สึกว่า โลกโซเชียลตอนนี้มีคนอยากจะดวลหมัดกับพี่ศรีเยอะมากส่วนตัวเนี่ยผมเนี่ยก็มีผู้สนับสนุนที่เป็นเซียนพระแล้วก็ศิลปินดาราแนะนำว่าอยากจะจัดงานชกมวยให้เหมือนครั้งที่แล้วที่ผมชกกับพี่สายเชียร์จนเครียดกินเหล้าถ้าพี่ศรีเห็นโพสต์นี้แล้วสนใจก็ติดต่อมาได้ทางผู้จัดมีค่าตัวให้พี่ศรีกติกาคือให้พี่ศรีใช้หมัดเท้าเข่าศอกได้หมดทุกส่วนผมใช้แค่หมัด คือเก่งเกียร์อาเนี่ยบอกว่าจะเอาเงินจากผู้สนับสนุนไปช่วยน้ำท่วม เก่งเกียร์อาท้าชกพี่ศรีบอกว่าเงินสนับสนุนจะไปช่วยน้ำท่วม
อืม
นี่นะ อีกคนนึงอ่ะสสเต้ฮะเต้พระราม7นี่นะมงคลกิจสุขสินธารานนท์ บอกนะครับบอกว่าเนี่ยกรณีของพี่วีรวิทย์หรือว่าลุงศักดิ์นี่นะที่ลงมือไปเตะไปต่อยพี่ศรีเนี่ย มีความผิดตามประมวลกฎหมายยามาตรา 295 โทษจำคุกไม่เกิน 2 ปีปรับไม่เกิน 4,000 ถ้าไม่มีทนายสู้คดีผมจะส่งทนายอั๋นบุรีรัมย์ไปช่วยผมรู้ว่าพี่ทำผิดแต่ก็จำเป็นต้องช่วยอ๋อ เต้พระราม7บอกว่า
ค่ะ
จะช่วยเรื่องของคดีจะส่งทนายไปช่วย
อืม ค่ะ
อ๋อเหรอ
ก็ ก็มีคนเขาก็อยากจะช่วยเรื่องคดีลุงศักดิ์เยอะ
ครับ อันนี้เต้โพสต์
ผิดอันผิดอันอ่า
ในฐานะคนพิษณุโลกด้วยกัน
คนพี่โลกคนพี่โลก
ครับ พี่โลก
คนพิโลก
หมายถึงพิษณุโลก
เลิกร้องโน้ตอุดมปกป้องลุงเถอะอะไรทำนองนี้อันนี้เป็นโพสต์ก่อนหน้านี้
ครับ ใช่ใช่
ค่ะ
มีอีกก็มีโพสต์ของทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดนะครับบอกว่าเนี่ย
อืม
กรณีลุงศักดิ์ใส่ แบบไม่นับหมัดกับศรีสุวรรณจันยาผิดกฎหมายข้อใดก็ผิดข้อหาทำร้ายร่างกายไม่เป็นเหตุให้ถึงแก่อันตรายแก่กายจำคุกไม่เกิน1เดือนปรับไม่เกิน 10,000 เป็นความผิดละหูโทษเจ้าพนักงานสามารถเปรียบเทียบปรับได้ถ้าทั้งคู่ยินยอม ยังไงไม่พอใจอะไรกันก็พูดจากันดีๆนะครับอย่าลงไม้ลงมือคู่กรณีพลาดเจ็บหนักขึ้นมาอาจเสียเงินเสียทองโดยไม่จำเป็นและติดคุกได้ส่วนพี่ศรีเองก็ร้องเรียนให้พอดีพอดีอย่าสร้างศัตรูไปมากกว่านี้เดินไปไหนระวังพฤติกรรมเลียนแบบด้วยนะครับไม่ใช่เด็กๆแล้วเจ็บขึ้นมาหาอะไรยาก
อืม
อืม
อีกคนหนึ่ง อดีตมหาไพรวันอดีตพระมหาไพรวันปัจจุบันก็คือแพรรี่โพสต์ลงในเพจไพรวันวรรณบุตร
แพรรี่
บอกว่า ถึงดิฉันไม่ชอบลุงศรีแค่ไหนโดนร้องมาหลายครั้งตอนเป็นพระแต่ดิฉันไม่เห็นด้วยกับการใช้ความรุนแรง ถ้าจะชกกันควรอยู่บนเวทีมวยเท่านั้น
อืม
คุณแพรรี่บอกไม่เห็นด้วยนะ ในการใช้ความรุนแรง
ค่ะ
ซึ่งเมื่อวานนี้พี่ศรีบอกว่าได้อ่านโพสต์คุณแพรรี่ก็บอกว่าฝากขอบคุณน้องแพรรี่
อืม
ถึงแม้ว่าความเห็น จะแตกต่างกันเป็นเรื่องของประชาธิปไตยแต่ไม่ใช้ความรุนแรงอันนี้เห็นด้วย
ครับ
ค่ะ
คุณรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมนะครับ บอกว่าเห็นต่างได้แต่ไม่ใช้ความรุนแรงการแสดงออกทางการเมือง ที่ใช้กำลังทำร้ายคนอื่นไม่ได้แก้ปัญหาใดๆนี่นะฮะ
อืม
แล้วก็มีการอธิบายเพิ่มเติมในโพสต์ล่าสุดบอกว่าก่อเหตุต่อยคนต่อหน้าตำรวจ ก็ไม่ได้หนีทันทีนะยืนให้สัมภาษณ์นักข่าวอยู่นานพอสมควรก่อนจะขึ้นรถจักรยานยนต์ออกไปหลังจากนั้นก็ไปไลฟ์สดใน YouTube ช่องตัวเองและก็มีแฟนคลับโทรมาให้กำลังใจว่าทำถูกแล้วที่ต่อย ผมอยากจะบอกว่าถ้าอยากจะเป็นนักเคลื่อนไหวทางสังคมทางการเมืองความรุนแรงคือสิ่งสุดท้ายที่ต้องทำเมื่อจำเป็นไม่ใช่อะไรๆก็ใช้ความรุนแรง สะใจมันได้แต่อยู่ได้ไม่นาน นี่คุณรณรงค์ก็ไม่เห็นด้วย
ครับ
ค่ะ
กับกรณีลุงศักดิ์
อืม
อ่า หมดยัง
ฮะ
หมดยัง
แสงอะหมดแล้วพี่แป๊ะโดนดูดไปหมด
แสงกลับมาคืนยัง
มีคลิปของคุณจตุรงค์มกจกหน่อยดูหน่อย
อ่า
เมื่อวานนี้ทำเร็วมากเลยคลิปนี้ลงอินสตาแกรม คุณจตุรงค์มกจก อันนี้ทำคลิปเลียนแบบคือไม่ได้พูดอะไร ทำท่าทำทางเหมือนตัวเองเป็นพี่ศรี
ค่ะ
อืม ครับ
แล้วก็โดนต่อย
อืม
แล้วก็มีคลิปพากย์มวย
ครับ
ที่เขาบอกว่าโอ้โหนี่นักมวยพากย์เองลักษณะแบบเหมือนกับกำลังชมมวยอยู่จริงๆคุณอองตวน เมื่อวานนี้คุณอองตวนก็มีการ ถ่ายคลิปลักษณะก็คือแบบประกอบภาพ
เอาละครับจังหวะนี้มี1 2 3 4 แล้วขอเตะขวาไปทีนึงตามด้วยหมัดขวา1
เนี่ยเดี๋ยวเราลองนิดนึงค่ะฟังบางช่วงบางตอน
2มาแม่มีต้องแยกออกมาครับแยกออกมาแบบนี้ยังไงตีกันต่อได้ไหมโอ้โหแยกออกมาครับเนี่ยมีคนลุมเลยนักข่าวบอกถึงกับงงเลยนี่มันรายการ RWS หรือเปล่าทำไมมันขนาดนี้ครับโอ้โหแล้วดูครับแหมวงในต้องบอกความแข็งแกร่งมีจริงๆครับแหมมีชี้หน้าผมไม่แน่ใจว่าพูดอะไรกันแค่เรื่องนี้จบไม่ค่อยดีแน่ๆเลยครับเอาละครับจังหวะนี้มี 1 2
จังหวะจะโคนแบบนักพากย์มวยนะคะ
ครับ
RWS นี่ถ่ายทอดทางช่อง เวิร์คพอยท์ หมายเลข 23 ทุกวันศุกร์นะคะไม่ใช่เวทีเมื่อวานนะคะ
ครับ อ่า จริงๆเนี่ย
ครับ
ลุงศักดิ์เนี่ยเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะไปต่อย คุณศรีสุวรรณหรอก
เหรอ
เหรอคะ
เขาตั้งใจต่อยยักษ์ที่อยู่ที่หน้ากากเขาหมั่นไส้ยักษ์มานานแล้ว
โอ้ย พี่แปะ
เป็นหน้ากากอนามัย
อ๋อ
ก็เลยต่อยไปที่หน้ายักษ์บังเอิญ
ตั้งใจต่อยหน้ากาก
ใช่ตั้งใจต่อยหน้ากากเฉยๆ
แหม
เต็มแก้มเข้าไปเลยค่ะโดนเข้าไปเต็มแก้มเลย
เมื่อวานคุณศรีสุวรรณถามผมด้วยนะ
ว่าไง
บอกว่าเนี่ยไม่รู้ข่าวผมเนี่ยดังหรือเปล่าพรุ่งนี้หนังสือพิมพ์เขาจะพาดหัวข่าวผมหรือเปล่า ผมก็เลยบอกว่าโอ้โหพี่
อ๋อ
ข่าวพี่ใหญ่สุดในวันนี้ละ พรุ่งนี้ไม่พลาดอยู่แล้ว
แล้วพาดหัวไหมหนังสือพิมพ์วันนี้พาดหัวไหมพี่ป๊อ
จะไปเหลือเหรอคุณหยก นี่นะครับจริงๆนะ
พรุ่งนี้ไม่พลาดเนี่ยหมายถึงว่าไม่พลาดที่จะพลาดอยู่แล้ว
จริงๆถ้าเป็นมวยเนี่ยนะพี่ศรีเนี่ยจะเป็นมวยแนวบ็อกเซอร์นะคือบ็อกเซอร์เขาบอกว่าพลิ้ว
อืม
พลิ้วเด้งเชือกปัดป้องอย่างเดียว
ครับ
ถ้าเป็นพี่ศักดิ์เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นแบบเป็น fighter
อื
fighter เนี่ยบุกตะลุยอย่างเดียวเลย
ม ค่ะ
ไม่สนละสาวสาวอย่างเดียวสาวอย่างเดียวเห็นไหมพี่ศรีเนี่ยประเภทที่บ็อกเซอร์
เนี่ย
นี่พลิ้วๆหน่อย
ครับ
บ็อกเซอร์กับ fighter เหรอ
ใช่ใช่
พูดถึงมวยคืนนี้ก็อย่าพลาด 10 Fight 10 นะคะทางช่อง
ใช่
เวิร์คพอยท์ หมายเลข 23 นะคะ
ครับ เราไม่สนับสนุนการใช้ความรุนแรงแบบผิดกฎหมาย
จะชกไปชกกันบนสังเวียน
ยกเว้นบนเวที 10
ตาม
ค่ะ
Fight 10 ชกจริงเจ็บจริงต่อยจริง
กติกา ใช่ ยังไงขอให้พี่ศรีหายเจ็บไวๆแล้วก็แล้วกัน
ค่ะ
นะ